เออ
อรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทยแม่
ครับผม
วันศุกร์แล้วนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะเราสองคนมาพร้อมกับน้องน้ำนะฮะโอ้
อ่า น้องน้ำ
ต้องขอบอกว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ตกหนักมากนะครับที่ภาคกลางและต้องขอบอกบอกว่าเช้าวันนี้นะฮะตื่นขึ้นมาที่สตูดิโอวู้ดดี้เวิลด์ของเราที่หน้า
ครับ
อาร์ ซี เอ ยังยังโอ้โหน้ำท่วม
ใช่ครับผม
นะฮะแล้วต้องขอบอกว่ามีพนักงานหลายคนที่
นี่
อาร์ ซี เอ มาถึงมาถึงที่นี่แล้วก็กลับบ้านแล้ว
ใช่ครับผม
บริษัทให้ปิดเลยนะครับ
โอ้โห
แล้วคืออาจจะบอกว่าไม่ต้องมาอีกแล้วนะครับไม่ต้องกลับมาทำงานอีกแล้วนะฮะเพราะเรา
เอ่อคือแค่ไม่มาวันเดียวเนี่ยเหรอครับ
เพราะเรานี่ก็จะตกงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆต้องขอบอกว่าน้ำเนี่ย
<laughs> ครับ
มาช่วงแรกๆเนี่ยก็ดูเหมือนจะขำๆ
ครับผม
แต่พออยู่สักพักหนึ่งมันไม่ขำแล้วนะฮะเพราะว่าเศรษฐกิจมันจะถดถอย
อืม
นะฮะงานก็จะขาดคือมันมันมันแย่อย่างนี้ดีกว่า
ครับผม
ดังนั้นช่วงนี้เนี่ยต้องนึกถึงตัวเองเข้าไว้คุณผู้ชมนะฮะถ้าอันไหนเนี่ยที่เราจะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก็ช่วยเหลือไปเพราะว่าในช่วงแบบนี้เนี่ยต้องขอบอกว่านะฮะทุกคนเนี่ยต้องจับตามอง
ครับ ครับ
ว่าเราเองจะอยู่รอดกันยังไงกับน้ำแบบนี้
ครับ
นะฮะหลายคนก็เป็นห่วงนะครับเพราะว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยได้แจ้งแล้วนะครับว่า ฝนจะตกหนักใช่ไหม
หนักมาก
ถึงวันที่เท่าไหร่นะจำได้ไหม
ยี่สิบตุลาคมครับผม
เออไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุม
ครับ ฮะ
นะครับแล้วก็ได้ข่าวว่ามีปริมาณน้ำฝนที่เกิดขึ้นมากที่สุด
อืม
ถ้าจำไม่ผิดในรอบ สามสิบ ปีเลย
โอ้โห
ใช่ไหม
อันตรายมาก
คุณเตรียม คุณเตรียมตัวยังไงบ้างคุณแจ็คครับ
ผมบอกได้เลยถ้าบอสเนี่ยไล่ผมออกนะ
เออ
ผมมีงานพิเศษครับผม
อะไรฮะ
แต่ผมก็ยังอยู่ใกล้ๆบอสแหละ
อ่าคือ
ผมจะเปิดก๋วยเตี๋ยวเรือขายหน้าเนี่ย <laughs> คือ
ข้างหน้าเลย
ใช่ข้างหน้าบริษัทบอสเลยคือ
เออพายเรือมาเลย
เอาเรือมาเลยใช่ครับผมเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าผมก็ช่วงเช้าในตอนผมมาเนี่ยมันก็ลุยน้ำมาแต่ผมมีเพลงมาให้คุณผู้ชมด้วยครับ
เออ ครับ เพลงอะไรฮะ
ของพี่เจเจตลินครับผม
เพลงอะไรครับ
ถ้าทางจะเอาไม่อยู่น่ากลัวจะดูไม่จืดต้องรีบขนของขึ้นที่สูงแล้วโลกการนี้
เอ้ยเอ้ยยังยังอันนั้นเนื้อเป็นอย่างนั้นเหรอ
ออกมาผมผมเพิ่มเอาครับผมเพราะต้องเตรียมตัวจริงๆครับเพราะว่ารถต้องแบบว่าต้องออกจากบ้านเร็วขึ้นเพื่อจะได้หนีรถติดนะครับผมได้ข่าวว่าเนี่ยนะฮะราชการต้องกลับเร็วขึ้นด้วยนะครับผมเพราะว่ากลัวรถติด
อ่า ครับ อ่า ครับ นะครับแต่ละหน่วยงานก็มีมาตรการกัน
ใช่ อืม
กันที่ต่างกันออกไปนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับหน้าที่ของเราอย่างเหมือนเดิมนะครับเช้าวันนี้ก็คือมอบความสุขให้กับคุณผู้ชมนะครับเอาละฮะวันนี้วันสุดท้ายของการทำงานนะครับสิ้นเดือนแล้วนะฮะกันยา
ครับ แน่นอนครับ
รู้สึก
ขอเสียงทีมงานหน่อยแล้ว
ทำไมตื่นเต้นขนาดนี้อ๋อเงินออก
เออ เงินเดือนออกอ่าแน่นอนครับผมเงินเดือนออกรถติดอืม
เออเออ เออแต่เงินออกนะฮะถึงแม้วันนี้มันเงินออกแต่ถ้าเกิดนายไม่เซ็นเช็คก็ เงินก็ไม่ออก
อ่าเซ็นดีกว่านะ อยากไปเที่ยวแล้ว
ก็ช่วงนี้ปากกาที่เซ็นเนี่ยมันหายไปกับน้ำไงนะครับ
อ๋อไปโอ้จริงเหรอครับบอส
เออ มันเป็นปากกาที่ดีมากเลยนะครับยังหาปากกาไม่เจอ
แต่ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะที่บอกว่าติดตามชมเพราะว่าผมขอพรนะครับว่า
ครับ เออ
คุณผู้ชมที่ติดรายการติดตามชมรายการเช้าดูวู้ดดี้ขอให้มีความสุข
ครับ
มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ย ไปชมพี่พรพรศักดิ์ส่องแสงเนี่ยผมขอให้อ่อนเพลียเมื่อยนะครับ
ครับ เพราะว่า
มีเมียเด็กต้องมันตัวอันนี้มุกช่างไฟ มันบอกว่ามันคุยกับเราอ่ะเฮ้ยมึงเล่นเลยหาแน่นอน
<laughs> อ่า อ่าผมผมผมได้ข่าวว่าสิบห้าวิที่ผ่านมามันก็ยังเงียบกริบอยู่นะครับเออ
เออเหมือน
ไม่เป็นไรแจ็ค
ครับ
ถือว่าเราแก้ตัวได้นะครับตลอดเช้าวันนี้ปกติเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ารายการเนี่ยแป๊กตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะแป๊กตลอดทั้งวันเลยนะครับแก้ตัวดีกว่าครับ
ครับผม อ่าแต่ โอเค
มาพูดถึงแขกรับเชิญของเราในเช้าวันนี้กันดีกว่านะครับพร้อมยัง
ครับผมพร้อมครับ
เอาละครับเราขอต้อนรับครอบครัววิมลโนดนะฮะคุณกีต้าสิริพิษนะคุณเตอร์สามีและลูกทั้งสองคนนะ
อ่า ครับ ใช่ครับ
น้องตั้งตาแล้วก็น้องเติมเต็มนะครับกับประเด็นล่าสุด กีต้าลมออกหูหลังเจอภาพหลุดเตอร์นัวเนียสาวในอินสตาแกรมดูภาพนี้
โอ้ยโห
ของวีวิรภาพเออ
โอ้ยโอ้ย
ไม่รู้ว่ามันรู้มันแท้จริงแล้วมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะฟังจากปากของทั้งคู่นะครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงเดี๋ยวรู้กันแน่นอนในเช้าวันนี้นะครับ
ใช่ครับผม ใช่ ครับบอสครับแล้วยังไม่หมดแค่นี้นะครับเช้านี้นะครับจะได้พบกับอดีตนายแบบและนักแสดงลูกครึ่งครับผมพี่อั๋นโอลิเวอร์ภูพาร์คนะครับผมหลังจาก หายหน้าหายตานะครับไปจากวงการบันเทิงถึงสามปีนะครับเพื่อไปเมืองนอกครับผมเพื่อเอ่อไปค้นหาตัวตนเพราะว่าเช้านี้เนี่ยเราจะบอกในรายการอย่างแน่นอนว่าเขาเนี่ยไป
ครับ ค้นหาอะไรมา
ไปเอ่อค้นหาอะไรมาครับผม
ไปเจออะไรมาหรือเปล่า
ใช่
นะฮะเอาละครับเขากลับเข้าสู่วงการบันเทิงแต่ไม่แน่นะฮะคนต่อไปที่อาจจะออกไปเลยก็คือคุณแจ็คแฟนฉันก็ได้
เออผมไม่ได้ไปกับน้ำครับหมายถึงว่าผม
นะครับ แซวเล่นนะแซวเล่นนะอ่ะนอกจากนั้นยังมีนี่ครับคุณผู้ชมพริตตี้ตัวแม่ศัลยกรรมนะครับหญิงแย้นนทพรที่เคยมาออกรายการของเราไปแล้วเนี่ยกับเรื่องศัลยกรรมเปลี่ยนชีวิต
ครับผม ครับ อืม
วันนี้เธอจะมาบอกวิธีการกำจัดโรคจิตสไตล์พริตตี้ที่เธอ
โอ้
เรียกว่าเป็นคลิปที่เธอทำขึ้นมาเองนะครับแล้วก็ต้องขอบอกว่าเป็นคลิปสไตล์พริตตี้ที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าเออน่าสนใจดี
ครับ ครับ
นะครับก็คนที่ไม่ใช่พริตตี้ก็สามารถนำไปปฏิบัติได้นะครับพร้อมทั้งฉายาล่าสุดของเธอพริตตี้เงินล้านครับคุณผู้ชม
ครับ โอ้
ทำไมถึงได้รับฉายานี้นะฮะวันนี้ห้ามพลาดแน่นอนนะครับเอาล่ะคุณแจ็คก่อนที่เราจะไปพบกับเรื่องราวทั้งหมดเรามาเปิดตัวแขกรับเชิญของเรากันก่อนนะครับ
ครับผม ครับ
ขอต้อนรับคุณกีต้าสิริพิษคุณเตอร์ปริยะนะฮะคุณโอลิเวอร์ภูพาและคุณหญิงแย้นนทพรครับอรุณสวัสดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับกลับสู่เมืองไทย
ขอบคุณครับ
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
นานเลยครับ
หล่อขึ้นเหรอพี่
ผมก็ว่างั้นนะ
เออสามปีสามปีอย่างเงี้ยสบายดี
สบายดีค่ะ
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามเธอว่าช่วงไหนของร่างกายที่เธอ
อืม ทำบ้าง
ไม่ได้ทำบ้างดีกว่าเออเออเออนะครับตาเตอร์ช่วงนี้เป็นข่าวเยอะพอ
อ๋อไม่ได้ทำบ้างโอ้โหจริง
ไม่เจอเพื่อนเลยคิดถึงมาก
คิดถึงเหมือนกันดูหน้าลูกเขาสิ
อ๋อ
คุณเคยเห็นลูกเขาไหม
ชื่อชื่อน้องอะไรครับผม
ชื่อน้องตั้งตาค่ะยังไม่ตื่น
อ๋อ
อ่า
เช้าเช้าไม่สบายด้วยอ่ะ
น่ารัก
อืม
อืมอืม
จริงๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะได้คุยกับครอบครัวนี้แน่นอนเกี่ยวกับประเด็นที่เป็นข่าว
ครับผม ครับ
นะครับว่าเอ๊ะตกลงมันอะไรยังไงกันแน่นะฮะ
ใช่ครับ
เอาละครับงั้นเรามาเริ่มต้นเรื่องนี้ก่อนดีกว่าครับทุกท่านก่อนจะเข้าถึงประเด็นที่เราอยากจะสนใจที่เราอยากจะถามนะครับ
ครับผม
นะฮะพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ เรื่องของหมอดู
หมอดู
นะครับ
อ่าที่ที่บอกว่าตอนนี้มีกระแสอะไรสักอย่างใช่ไหมพี่
อืม
ที่เขาบอก
ครับ ผมนะ
ฮะ
บอกคุณแล้วว่าถ้าเกิดคุณเปิดรายการด้วยมุกที่มันแป๊กเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้คนเนี่ยตายไปด้วยตลอดรายการคุณจัดรายการเลยแล้วกันแจ็คอ่ะ
โอเคเอาใหม่เอาใหม่ครับผม
หมอดูว่าไง
หมอดูเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีคนชอบดูหมอไหมฮะ
เออ
ผู้หญิงจะเข้าผู้หญิงอะส่วนใหญ่เนี่ยจะคู่กับหมอดูเพราะเวลา
อืม
อ่า
มีเรื่องไม่สบายจุกจิกอะไรเนี่ยก็จะแบบไปดูหมอดูตลอด
อ่า
ผู้หญิงเกี่ยวกับหมอดู
อืม
อ่า
ใช่
ผู้ชายหมอนวด
ไม่ใช่สิ
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
หรืออะไร
อีกแย่ครับยังไงฮะ
เดี๋ยวหมอศัลยกรรมค่ะ
เออหมอศัลยกรรม
อ่า ศัลยกรรม
หมอดูอย่างเดียวไม่ได้ครับ
ครับ
ดูแล้วต้องจับด้วยครับ
อ่า
ต้องดูลายมือครับนี่
อ
อ๋อ
อ่าดูเส้นดู
่า
เออ
อะไรต่างๆผมชอบดูครับ
เอาจริงๆคุณชอบดูเปล่า ผมชอบดู
ครับ
ครับ
นะครับ
ชอบให้เขาเดาครับ
เออ
ปกติไม่แม่นเลย
เออ
แต่เห็นว่าคราวนี้เป็นคนเบลเยียม
ฮะ
เป็นคนประเทศผมด้วย
แม่นมาก
ครับ
อืม
แม่นมากเดี๋ยวที่ผมเกิดมาเดี๋ยวเตอร์เตอร์ดูหมอป่ะ
ไม่ไม่ไม่ครับ
ไม่ดูเตอร์เขาจะไม่อินเรื่องนี้แต่ภรรยานี่จะอินมาก
อ่า ใช่ชอบดูมาก
เออ
ผู้หญิงจะชอบดู
ใช่ไหม
เออ
หมอแฟนจะมีชู้ไหมใครจะมีกิ๊กไหม
อ่า
อ่า
หรือว่าแบบนึกออกป้าคือ
อ่า
ครับ
ผู้หญิงเนี่ยจะใช้หมอดูนำชีวิตนะบางคนนะเออบางทีแบบมีเคยเคยไปดูหมอแล้วหมอบอก
ครับ อ่า
อ่า
ว่าเนี่ยคุณเตอร์จะมีเมียน้อยด้วยนะอีกประมาณห้าหกปีในอนาคต
อ่า เขาพูดอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้
อันนี้มาห้าปีที่แล้วป่ะ
จริงๆอะไรนะ no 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 เมื่อเมื่อเร็วๆนี้
มา อ่
ครับ
เมื่อเร็วๆนี้แล้วก็แบบเพื่อนต้าอย่างเงี้ยคุณฝนคุณฝนก็ไปดูมาบอกว่าเนี่ยเวลากำลังคบกับแฟนอยู่บอกเนี่ยแฟนคนนี้ไม่ใช่เออที่คบอยู่เนี่ย
า อ่า ครับ อ่า
เออ
ไม่ใช่อีกแป๊บเดียวก็เลิกแล้วเพื่อนก็กลับไปนอยมากพารานอยมากแล้วก็
อ๋อเหรอ เออ แล้วก็เออ
ทำให้กลับไปทะเลาะกัน
อืม
แล้วก็เชื่อกันนะคนเหล่านี้นะ
เออเออเออ
แต่ผมมีวิธี
คือ
ถ้าเป็นแนวนี้หมอดูผู้ผมไม่เคยดูมาแถวรังสิต
อ่าว่ามา
เขาบอกว่าผมเนี่ยรักคนนี้มากผู้หญิงคนเนี้ยเขาชื่ออ่าผมบอกไว้แล้วกันเขาไม่ฟ้องผมหรอกปุ้ย
อ่า ปุ้ยอ่า
แล้วผมบอกว่าเนี่ยหมอครับผมรักคนนี้มากเอารูปให้เขาดูในในโทรศัพท์หมอว่า
ครับ
เขาหลอกเราแน่แจ็คเพราะหน้าตาเรามันไม่ใช่แล้ว
เออ
ผมก็เลยแบบเรารักเขาอะพี่
เออ
แบบเขาบอกว่าอย่าไปคบนะคนนี้หลอกแล้วก็ไม่ดีวันรุ่งขึ้นผมพาปุ้ยมาเลยหมออีเนี่ยแหละครับที่หมอว่าจะหลอกผม
อ่า
หมออึ้งเลยหมอบอกเออก็ค่อยๆคบกันก่อนละกันมัน <laughs> คือแบบเปลี่ยนไปเรื่อยอะหมออะแบบจริงๆนะพี่มันแล้วแต่
เออ คุณลากไปเลยเหรอ
เออผมลากไปเลยหมออีเนี่ยแหละครับที่หมอว่ามันจะหลอกอะ <laughs> คือแบบหมอก็แบบว่าเหมือนตกใจอะครับแบบแจ็คมันพามาทำไมวะอะไรเงี้ยครับ
เออ อันนี้อาจจะเป็นหมอเดาใช่ไหมครับแล้วจะมีหมอดูและหมอเดานะครับแต่ผมมีเรื่องของหมอดูท่านหนึ่งกับทุกท่านที่เมืองบรัสเซลส์เบลเยียมนะฮะประเทศของคุณพ่อคุณ
ใช่ อืม ครับ
ใช่ครับ
นะฮะ
อ่า
มีการถ่ายทำให้ดูนะว่าหมอดูท่านนี้คุณผู้ชม
ครับ
ผมตกใจมากแม่นมากๆแม่นขนาดไหนไปดูกันนะครับนี่
อืม
เนี่ยด้วยการสุ่มเลือกนะคนที่เดินไปตามท้องถนนแล้วก็บอกกับผู้เข้ามาดูว่าเนี่ยข้อความต่างๆเลยที่ทำให้เขาช็อกนะฮะอ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวฟังนะฮะว่า
ครับ โอ้
ว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างนะฮะ นี่คือเนี่ย
วิดูอลังการมากเลยฮะ
อ่าเขาบอกทุกคนว่านี่กำลังถ่ายทำรายการทดลองออกอากาศ
ครับผม
นะครับดูนะฮะดูนะฮะเขาบอกว่า เนี่ย
Ja, vlinders.
ข้างหลังของคุณมีรอยสักใช่ไหมเมื่อกี้นี้เออ
อ่า
ลายอะไรก็รู้หมดรู้ชื่อเพื่อนสนิทของคุณด้วยนะครับรู้ว่าลักษณะบ้านของคุณเนี่ยเป็นยังไง
อุ้ย
เออยิ่งกว่านั้นเนี่ย
อ่า
รู้ว่าเนี่ยเพิ่งจ่ายจ่ายเงินซื้ออะไรไปเท่าไหร่ด้วยกี่ยูโรรู้ไปหมด
อุ้ยทำไม
คนสุดท้ายนี่รู้ว่าบ้านเขากำลังขายอยู่ราคาเท่าไหร่
ละเอียดเลยใช่ไหมฮะ
ละเอียดมาก
โอ้
ละเอียดมากคุณอึ้งไหม
ผมอึ้งนี่ถ้าแบบบอกตัวเลขแบบเป๊ะเลยอ่ะ
ว่าส่วนใหญ่เวลาเราไปหาหมอดูเนี่ยบอกได้เปล่าเออว่ามีรอยอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะบอกไม่ได้
เออ ครับ อ่า ใช่ครับ
กีต้าร์อันนี้บอกได้
โอ้
เออ
เหลือเชื่อนี่คือเขาตามไปหรือเปล่าคะคือตามไปที่บ้านหรือเปล่าวูดดี้
เขาตั้งเต็นท์ไว้กลางกลางเมืองเลยแล้ว
อ่าฮะ
อืม
ก็เรียกคนเข้ามาแล้วเขาก็ไม่ได้ตามมาที่บ้านเขานั่งคุยตัวต่อตัวถามชื่อรู้หมดเลย
ใช่
เป็นไปไม่ได้
อึ้งอึ้งมา
มันเป็นรายการทีวีนะเขาเขาจัดฉากป่ะฮะ
อ่า
ผมเคยดูนะเขาให้ทีมงานเนี่ยตามไป
ไม่ได้ครับต้องตอบต้องตอบว่าอีกอย่างหนึ่งครับผม
ฮะโทรโทร โอ้ เหรอครับ
ห้ามตอบคุณ
อ่า
ผมว่ามีคนให้สคริปต์คุณแล้วแหละ
อ๋อ
คุณตอบถูกแต่เบลเยียมนะ
โอ้ ฮะ ไม่ ไอคนเนี้ยแต่ก่อนอยู่ปากซอย
เอา
บ้านผม
จริงเหรอ
จอบจอบ
ผมรู้จักมันโอ้ย
หมอดูเนี่ยเหรอชื่ออะไร
ฮะชื่อจอร์จชื่อจอร์จ
ชื่ออะไร อ่า
จอเล
หญิงแย้ว่าไงหญิงแย้ว่าไงหญิงแย้ว่าไงเจอหมอดูแบบนี้แล้วอึ้ง
่
อ่า
ไหม
ชื่อไม่เหมาะกับหน้าเลยพี่แยะ
อึ้งแต่แต่อย่าคิดอย่าคิดว่าเขาน่าจะเตรียมมาก่อนนะคะ
เอาเหรอครับ
เออรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ
อ๋อ
อ่ะ
ผมดูให้ก็ได้อย่างเงี้ย
เออจริงๆเขาบอกหมอดูส่วนใหญ่จะคู่กับหมอเดานะ
จริงเหรอ
อ่ะ
ใช่
เออ
วันหลังไม่ต้องไปถามผม
หลังจาก
โอเค
นี่นี่นี่เราจะเฉลยเราจะเฉลยเราจะเฉลยนะครับทุกท่านนะฮะเราจะเฉลยว่าหมอดูคนนี้เนี่ยเขาแม่นได้ยังไง
เอาละครับเอาเราจะเฉลยแล้วนะครับผมใช่ครับ อ่า อืม
นะมาดูภาพนี้กันครับผู้ชมนะดูดีๆนะ และแล้วเวทมนต์ก็อยู่หลังฉากนี่เองครับนี่เขาเอาเขาถกม่านลงนี่
อ่า
ข้างในมีทีมงานเพื่อหาข้อมูลอยู่ด้านหลัง กำลังดู Facebook
โอ้โห
ของคนที่มาดู
เออ
คือแค่คีย์ชื่อพิมพ์ชื่อเข้าไปแล้วก็เอาข้อมูลบอกกับเอาข้อมูลบอกกับหมอดู
อ่า
จริงๆแล้วมันคืออะไรรู้ไหมครับมันเป็นโฆษณาที่จะบอกให้คุณระมัดระวังในการลงรายละเอียดด้านการเงินของคุณในอินเทอร์เน็ต
อืม
เพราะว่าอาจจะมีคนเอาข้อมูลทางด้านการเงินของคุณเนี่ยไปใช้ได้
ใช่
ข้อมูลทางการเงินเช่นวันนี้จะถอยรถนะ
ครับ
เออหรือว่าวันนี้เนี่ยจะไปแบงก์อะไรว่ากันไปอย่างของคุณเนี่ยเมื่อวานผมรู้เลย
ครับ อ่า
เมื่อวานนี้ไปอาบน้ำมาช่วงเย็นใช่ไหม
ไม่ผมไปถ่ายละครกับพี่ป้องแล้วเป็นเป็นเป็นแบบว่าอารมณ์เหมือนม่านรูด
ไม่จริงอ่ะ อ่า
แล้วก็ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมกัน
อ่า
เขาทุกคนก็จะรู้หมดเพราะว่าโลกโลกของอินเทอร์เน็ตมันอันตรายนิดนึงนะผมว่า
ต้องขอบอกว่าจากปรากฏการณ์นี้เนี่ยนะไม่ใช่ปรากฏการณ์จากรายการนี้ทำให้หลายๆคนที่เบลเยียมค่อนข้างที่จะเออระมัดระวังตัว
อืม อืม
ครับ
เฮ้ยทำไมเหรอเรากรอกข้อมูลเยอะขนาดนี้เชียวเหรอกีต้าร์เป็นคนเล่น
ครับ
Facebook
เล่นบ้างค่ะส่วนใหญ่จะเล่น
เออ
Facebook น้อยค่ะแต่ส่วนใหญ่จะเล่น
เออ
Instagram
แล้วก็อัปเดตตลอดเวลาว่าทำอะไรยังไงอยู่
Twitter ใช่ก็อัปเดตตลอดเวลาจริงๆแล้วเราตอนแรกก็มองว่าเอ๊ะเราจะอัปเดตให้คนรู้ทำไมแต่พอเราอัปเดตเราคือสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่มีแฟนคลับเขาจะคุยกับเราเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากคือต้องการส่งจดหมายตอนนี้เราได้ใกล้ชิดกับคนที่เขาแบบอยากพูดคุยกับเรามากขึ้น
ครับ ครับ เออ
ครับ
อืม
แต่หลายคนเนี่ยจะกรอกนะคือจะกรอกหมายถึงว่าใส่ข้อมูลเข้าไปว่าทำอะไรยังไงอยู่ที่ไหนยังไงไม่ว่าจะเป็นอินสตาแกรมมันมีภาพด้วย
อ่า ใช่
ใช่
ใช่ไหมครับแต่ Facebook หรือ Twitter เนี่ยคนเขารู้กันหมด
ครับ
ถึงความเคลื่อนไหวเราคุณใส่ข้อมูลเยอะไหมเวลาคุณจะไปไหนต่อไหน
ผมผมใส่ครับว่าจะแบบว่าแต่ละแต่ละวันเนี่ยเราไปไหนบ้างอะไรครับมันอันตรายมาก
อ่า เออ
เหมือนกับเออเราพิมพ์คุยแชทในไลน์อย่างเงี้ย
ครับ
มันก็โลกแห่งความน่ากลัวอยู่แล้วอะถ้าเรามีแฟนเงี้ยแฟนมันก็เช็คย้อนหลังได้มันก็อันตรายอยู่ดี
อ่า อันนี้มันคนละเรื่องป่ะครับมัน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 คนละเรื่อง
อ๋อเหรอ โอเคโทษทีครับ
ทีหลังเราต้องเซตไว้ครับเนี่ยวันนี้ไปไหนมาไปถ่ายไว้ก่อนเก็บไว้ในข้อมูล
อ่า
อ่
เลยฮะ
ครับผม
าก็ลอง
iPhone อ่ะมี list เอาไว้เลยฮะแล้วก็มาลงเนี่ยลงมาลง
ใช่ครับ
อ่าแต่นี่เขา
วันที่เปลี่ยนได้
คุณพูดเดี๋ยวคุณเล่นทั้งที่คุณเองก็ไม่เล่นเลย
โอ้ยของผมเนี่ย
คุณใช้โนเกียสองไอ้สามสามศูนย์ศูนย์อ่ะ
คุณรู้ได้ยังไง
ผมรู้อ่ะ
คุณรู้ได้ยังไง
คุณเป็น
คุณคิดว่าคุณ
ผมยัง
เออ
คุณคิดว่าคุณอ่านสคริปต์มาคนเดียวเหรอ
เออ ผมก็รู้เออ
เราก็อ่านเหมือนกัน
คุณเป็นฝรั่งคุณเป็นฝรั่งที่ประหยัดเงินมาก
อ่า
ขนาด Facebook ผมยังไม่เล่นเลยอย่ามาพูดถึง
เออ
Instagram ผมไม่เอา
คุณมี account Facebook ไหม
ผมลบทิ้งไปแล้ว
เพราะอะไร
ผมไม่ชอบครับผมรู้สึกว่าวันวันหนึ่งเนี่ยมันติด
เออ
อ่า
ปัญหาแรกเลยคือมันติดพอเล่นๆไปอย่างเงี้ยมาเฮ้ยวันนี้ยังไม่ได้เช็คเลยคนอื่นเขาลงอะไรมาเกี่ยวกับเราบ้างก็ต้องมาเช็ค
ครับ อืม
เฮ้ยวันนี้ยังตอนหลังวันนี้ยังไม่ได้โพสต์เลยนะฮะ
อ่า
อืม
กลายเป็นว่าวันวันหนึ่งเนี่ยโอ้โหต้องมีละสี่สิบห้านาทีเขียนเขียนตอบตอบ
ครับ เออ
วันหนึ่งผมลุกขึ้นมาผมตัดทิ้งหมดเลยครับ
นะครับ
มือถือผมก็ไม่เปลี่ยน
อืม
เช็คไม่ได้ไม่มีสมาร์ทโฟน
ถ้าไม่เล่น Facebook Instagram เดี๋ยวผมพาไปที่นี่เพราะ
ครับ
ไปไหน
ว่าเมื่อวันพุธเนี่ยผมไปมา
เออ
คนเยอะมากครับแถวราชประสงค์ครับผมบิ๊กซีแถวราชประสงค์
ครับ เออ
ผมจะพาบิ๊กซี
เออนี่นี่เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับตรงบิ๊กซีเนี่ยนะครับราชประสงค์เนี่ยนะฮะที่คุณแจ็คบอกเนี่ยนะเขามีงานนี้ดูภาพนี้ขอบคุณที่ตัดบทให้ครับขอบคุณมาก
ใช่ครับผม อะไรครับผม ใช่ อ่าครับผม
เป็นผู้ช่วยที่เก่งมาก
ครับเอามาดูภาพนี้ เมื่อวันพุธที่บิ๊กซีราชประสงค์เนี่ยที่แจ็คเห็นที่บอกคนเยอะๆเนี่ยนะฮะเขามีงานเปิดตัวบิ๊กซี
ใช่ ผมงง
Festival ครั้งที่สองนะฮะเออ